สวัสดีค่ะเบอร์ดี้ Chalidy หกแปด ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะดีก็มาทำ react กันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับ react ในวันนี้นะคะ ก็จะเกิดมาจากทั้งวงม่วงและวงมิ้นเลยกันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ทำ react ของวงม่วงไปแล้วเนาะก็คือเพลง Borderless นั่นเองนะคะ แล้วก็ทางฝั่งวงมินก็ทำ Love Trip ไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูไปกดดูได้นะจ๊ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็น unit ที่ผนวกสองวงเข้าด้วยกันนะคะ มาจากงานสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะนี่จำชื่อ unit เต็มๆที่ถูกไม่ได้แต่ประมาณว่ามหาเทวีนางสงกรานต์ something อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เกิดจากการโหวตของทุกคนนั่นเองนะที่ทำให้ได้น้องๆเซมบัสึชุดพิเศษนี้มานะคะแล้วก็ได้ทำเพลงพิเศษขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็คือเพลงน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะนั่นเองค่ะ นี่จะไม่เขาทำท่านี้เลยอย่างนี้น่าจะอย่างนี้วะเพราะถ้าอย่างนี้มันจะเหมือนค่ะมันจะเหมือนเขาควาย อย่างนี้เออมันเป็นเหมือนเขี้ยวอะเธอแบบเขี้ยวยักษ์นะคะอย่างนี้ นะซึ่ง unit นี้นะคะก็ได้เซมบัสึทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คนด้วยกันนะคะ center ก็คือน้องชูแพมแชมพูจาก CGM สี่สิบแปด นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีหนึ่งเดียวจาก บี เอ็น เค ที่หลุดเข้าไปได้นะคะก็คือน้องฮูมนั่นเองนะก็เป็นคุณกัปตันของเรานะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็น ซี จี เอ็ม หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น นีนี่นีนี่นะคะน้องลูกเกตคนสวยนะคะคณิงลูกสาวดิฉันเองแล้วก็สิตานั่นเองนะคะก็คือหกคนนี้นะคะมาทำเป็น unit พิเศษเนาะรวมถึงเพลงนี้นะคะก็ feat นะคะกับคุณพี่ KengTachaya อีกด้วยนะจ๊ะ ก็เป็นเพลงใหม่เลยนะคะแล้วก็มีทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ first performance ไปเรียบร้อยซึ่งความเก๋ก็คือนางมี first performance ที่ญี่ปุ่นค่ะก็คือไปแสดงนะคะที่งานไทยเฟสนะที่โตเกียวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งดีเองนั้นฟังเพลงไปบางส่วนแล้วรวมถึงดู first performance ที่ญี่ปุ่นไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่า ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะก็เก็บเก็บมา react กับทุกคนในวันนี้นี่แหละนะคะเดี๋ยว เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะคะนี่ก็การดูครั้งแรกเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าเป็นยังไงค่ะ โอ้เปิดมาก็คือ ไทยสุดๆอุ๊ย ไปถ่ายจังหวัดไหนมีความแบบอยุธยาสุโขทัยหรือไม่ มันจะต้องแบบโทนไทยกลางแหละ โอ้ยแดดต้องฉ่ำแน่เลยดูจากสีท้องฟ้าแล้วนั้น ถ้าแดดไม่ฉ่ำก็คืออัดแสงสุดอ่ะ อุ้ยสบายสวยมากเป็นสบายดอกลายดอกไม้ด้วย
เหตุใดหนอ
เออ
เธอถึงบึ้งตึงแบบนั้น
เออมีความเอื้อน
ใครทำเธอโมโหกัน หรือว่ามันเป็นฉันหรือเปล่า
เออถือว่าคุมรองได้ดีมีสไตล์แบบ
เอาแบบนี้ไม่เอาไหนทีเป็นแบบนั้นเลยนะขอที
เออ อืม
ต้องมาแบบนี้แม่นางสีดา
เออชอบเนื้อเพลงมันนะกันนะ
ขอใจ
มีความติดลูกทุ่งเบาๆ ชอบชุดเต็มอ่ะมีความแบบน่ารักที่เล่นเป็นกันเองมาก ได้ไหมคนดีอย่าได้มีอ่าคันนี้สวยมาก ชีฮูคือกินกล้องมากจิกสุดเลิศ อุ้ยชอบท่อนนี้ของลูกเกด เลิศ ชฎาของชูแพมแชมพูก็คือเด่นมากสมมง center สุด สวยแต่งหน้าฉ่ำมีความแบบ อินเตอร์ผสมไทยมากอุ้ย ฉากสวย ไทยเวอร์ ไทยแต่ดูแบบไทยแต่ดูไฮโซ ท่านหญิงข้างบ้าน ฟังไปฟังมาแบบเหมือนเป็นเสียงคนเดียวกันอะใช้แบบเขาเรียกอะไรวางเสียงได้ดี พี่เก่งจะออกยังคะ detail ดีนะ นี่คือเสียงลูกเกดเองเลยเหรอ เอ้ยชอบท่อนนี้อ่ะ มีความแบบอยู่ดีๆก็กลายเป็นนางร้ายอ่ะ เลิศอยู่นะ เออ อ่ะนี่ไงมหาเทวี เออ คือพี่เก่งอะลองสไตล์เนี้ยมันเลิศอยู่แล้วแก อุ้ย ฉากเมื่อกี้สวย เออ ยืนท่ามกลางดอกไม้ เลิศ เป็นความแบบสไตล์แบบ KengTachaya เลยอะคือเขาทำวงหญิงของเขาอยู่แล้วในค่ายเขา แล้วแบบมันอินเตอร์มากแก เป็นแบบความไทยที่อินเตอร์มาก งานประยุกต์ที่เลิศ เลิศอะ ชุดสวยมาก detail ชุดมันแบบละเอียดอะงานละเอียดอะ ประยุกต์ด้วยแล้วก็ไทยมากแล้วก็เต้นสวยด้วย เออ ได้โชว์ได้โชว์ศักยภาพเสียงเลิศมาก เออ โอ้ยมีความดนตรีโจ๊ะอ่ะ เออ มีใครเข้าไปทำเป็นแบบรีมิกเวอร์ชันรถแห่ปะ เออเนี่ย จริงๆอะถ้าเกิดออกมาก่อนสงกรานต์แต่มันก็เป็นไปได้เนอะเพราะเราใช้ประกวดสงกรานต์ คือถ้าออกมาช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงที่ก่อนสงกรานต์ แล้วก็เอาเพลงเนี้ยไปใช้ตอนสงกรานต์จะเลิศมาก เพราะว่าแบบมันจะมีความแบบเออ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 อะไรเงี้ยเออสงกรานต์ปีหน้าก็ได้แกต้องได้ต่อ แต่คิดว่าเดี๋ยวสงกรานต์ปีหน้า Official ก็คงหาเรื่องอีกอะแกทำอย่างอื่นนะคะ เฮ้ยมันดีมันเขาเรียกว่าอะไรมัน คุ้มค่ากับเงินที่ทุกคนโหวตให้โปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือออกงานฉ่ำนะ ออกงานฉ่ำมากก็คือไปเปิดตัว first performance ที่ญี่ปุ่นอะฉ่ำปะล่ะฉ่ำ detail ชุดดีมาก ชุดเซมที่เป็นชุดสั้น ถือว่าออกแบบได้ทำให้เต้นได้ด้วย แล้วก็ modern ด้วย แล้วก็มีความเป็นไทยด้วยนะ แล้วชุดใน เอ็ม วี ที่เป็นแบบชุดยาว ชุดที่แบบสไบเต็มนั้นเอาแบบ detail เลิศมาก คือแบบปักตาแตกนะ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรมันแบบ detail มันสวยอะเออสำหรับคนที่แบบว่าเล่นเคยใส่ชุดไทยมาบ้างอะไรเงี้ยเออแบบ detail สวยผ้าสไบมีลายดอกไม้อะไรเงี้ย ถึงแม้ฉากมันจะมีข้างนอกก็จะมีแค่โซนที่ตอนเดินเข้าวัดเนาะแล้วก็อยู่หน้าวัดใช่ไหมแล้วก็ข้างในก็น่าจะเป็นฉากที่เซตแหละไม่น่าจะเป็นแบบเป็นสตูอะไรประมาณนั้นแต่มันสวยนะโทนสีก็คือเก๋ดีมากสดใส วิธีการเลือกการนำเสนอก็จะดูเป็นแบบกึ่งกึ่งมีความลูกทุ่งเบาๆ เอื้อนสวยๆ แบบเพลงไทยเดิม แล้วก็ใส่กลิ่นอายความเป็นป๊อปเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่ที่มันมีความสนุกสนานนะก็คือคิดว่าน่าจะเข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็ติดหูแล้วก็ชอบท่าเนี้ยน่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะคือแบบถ้าจะน่ารักอย่างนี้ก็ย่อมได้หรือจะอย่างนี้ก็น่ายักเออแล้วมันก็ใส่สายคือเหมือนแบบน่ารักแล้วก็น่ายักไปในตัวเออน่ารักเออแบบเขาเรียกว่าอะไรฟังแล้วมันก็เพลินนะคะ แต่ที่ชอบเซอร์ไพรส์จะเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอ คือชอบที่อ่ะปกติก็จะใช้เสียงแบบน่ารักเสียงสูงเสียงแบบเสียงเล็กๆ ออกแนวแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยโดยทั่วไป แต่จะมีท่อนแยกท่อนหนึ่งที่เป็นลูกเกดร้องก่อนแล้วตามด้วย hook ท่อนนั้นแบบเนื้อเสียงแบบเออเซอร์ไพรส์เรามากๆเป็นการที่แบบ ใช้ช่องเสียงนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบ twist อารมณ์แบบจากนางเอกที่กำลังง้องอนพระเอกอยู่ มาเป็นแบบนางร้ายแบบเกรี้ยวกราดดุดันอย่างเงี้ยแบบโอ้เลิศนะแล้วก็ช็อตจบของแชมพูที่ลากเสียงสูงแบบ <gasps> แล้วก็แบบแผดออกมาแบบ <gasps> ได้โชว์ศักยภาพมากลูกมันเลิศนะฮะส่วนทางฝั่งของพี่ KengTachaya เองก็คือยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะเราก็ติดตามเขาตั้งแต่สมัย The Voice แล้วนะว่าเออแบบสไตล์เขาค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้กินซีน้องๆอ่ะก็คือแบบสวยงามงดงามมากจริงๆนะคะก็ถือว่าเป็น unit ที่คุ้มค่าที่ทุกคนได้โหวตเสียตังมาก็ขอให้ได้มีงานออกก็คิดเท่าที่เห็นก็โปรโมทเยอะพอสมควรแล้วก็ออกออกโปรโมทค่อนข้างเยอะทีเดียวนะแต่ก็อยากให้แบบไปร่วมงานกับทางแบบรัฐบาลไทยอีกเยอะๆนะไหนๆก็เป็น unit พิเศษแล้วนะคะก็ขอให้ได้ออกงานแบบ Public งานประชาชนทั่วไปเยอะๆนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะใครมีอะไรคอมเมนต์อยากพูดคุยกันนะคะดีฝากด้วยนะคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะดีฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนสามารถกดปุ่ม Super Thanks ให้ดีได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะเวลาที่ดีอัพคลิปวิดีโอใหม่มันจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย